กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีหมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงจิมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของทางผู้จัดการของทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้โพสต์ล่าสุดไว้พี่น้อง หลังจากที่มีดราม่ากันหว่างบ่ายนั่นพี่น้อง ทางแม่ยุ้ยผู้จัดการนิลุยพี่น้อง ผู้จัดการทางแพรวพราวเพิ่นได้โพสต์เว้าถึงในส่วนของว่าโลกสิสอนเฮาเองว่าซั่นว่า สุดท้ายแล้วโลกจะสอนเราเองว่าไม่ต้องแคร์คนที่ไม่ได้สำคัญต่อชีวิตเราว่าซั่นว่าพี่น้อง กำลังใจให้กันและกันนะคะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง กะพร้อมกับโพสต์ภาพเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายภาพคู่กับพระเอกนางเอกพี่น้อง ถ่ายกับทางคุณแพรวพราวแล้วก็พระเอกซันพี่น้อง เพิ่นกะได้ลงภาพแล้วกะทิ้งท้ายแคปชั่นว่าสุดท้ายแล้วโลกสิสอนเฮาเองว่าบ่ต้องไปแคร์คนที่บ่ได้สำคัญต่อชีวิตว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทางเอฟซีก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เว้าถึงเรื่องนี้กันนั่นล่ะพี่น้อง เอฟซีหลายคนหลายท่านพี่น้องเพิ่นกะเข้ามาส่งกำลังใจ เพิ่นก็บอกว่าแม่นแล้ว เว้าถูกแล้ว บ่ต้องไปสนใจ อยากแซะอิหยังกะแซะไป บ่ต้องไปสนใจเขาดอกว่าซั่นว่าพี่น้อง ซีกะเข้ามาส่งกำลังใจนั่นล่ะพี่น้อง ให้ทีมงานแสงทอง บอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจ เดินหน้าสร้างผลงาน สร้างรอยยิ้มให้กับเอฟซีที่รักต่อไปว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วกะสิมีบางท่านเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่า ลืมไม่ลงไงว่าซั่นว่า ทำปากแข็งใจขาดไปเลย เขารักกันกับพระเอกว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าอันทางแพรวพราวนี่ฮักกันกับพระเอก มีคนสิใจขาดไปเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ทำเป็นปากแข็ง ลืมบ่ลงว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเอฟซีท่านนี้เนาะ เพิ่นกะเว้าหรือว่าโยงถึงใครหรือไม่นั่นล่ะพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นเด้พี่น้อง มาที่นี่ หลังจากที่ทางแม่ยุ้ยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะทางคุณแพรวพราวแสงทองเพิ่นกะเลยได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของทางผู้จัดการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะใส่สติกเกอร์หัวใจแชร์โพสต์ดังกล่าวพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของบอกว่าโลกสิสอนเฮาเอง บ่ต้องไปแคร์คนที่บ่ได้สำคัญต่อชีวิตเฮาว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็สิมีความคิดเห็นของทางเอฟซีละ เพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น เพิ่นก็บอกว่า สุดท้ายแล้ว เวลาสิคัดคน เลือกคน หรือแยกคนว่าซั่นว่า ว่าใครเป็นของใคร และเราจะได้ทำดีให้ถูกคนว่าซั่นว่า ส่วนคนพวกที่ไม่ดีแล้ว แม้ดินกลบหน้า ก็จะไม่ลืมว่าซั่นว่าพี่น้อง ว่าจะไม่สนใจกันอีกต่อไปว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางเอฟซีเพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงเลยได้เอาข่าวเนาะ ที่ทางผู้จัดการของทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ไว้ล่าสุดแบบนี้พี่น้อง แต่ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง มีความเห็นบางเม้นพี่น้อง เว้าถึงว่า นี่ละอีโตทำเป็นปัญหาวุ่นวาย รู้หน้าบ่รู้ใจ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้บ่รู้ว่าด่าไผหรือว่าให้ไผนะพี่น้องนะ แต่กะได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง ในส่วนของโพสต์ทางผู้จัดการของทางคุณแพรวพราวไว้แบบนี้ล่ะพี่น้อง ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ คลิปนี้กะขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า